สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะผมอยู่ในเกม Bleach Brave Souls กันอีกแล้วนะ วันนี้ผมก็จะมา สุ่มกาชากันอีกเช่นเคยนะผมเป็นตู้ ที่ผมค่อนข้างที่จะอยากสุ่มมากนะ นี่แหละครับตู้ไอ้ one summon เนี่ยนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันนะ อันนี้ก็เป็นตู้ที่แบบวนมานะมันเป็นตู้กาชาตู้เก่านะ สำหรับคนที่เล่นเกมนี้มานานแล้วก็ผมว่าน่าจะเปิด ตู้นี้กันไปบ้างแล้วแหละนะครับ อันนี้คือมันวนมานะ มันไม่ได้เป็นตู้ใหม่อะไรนะ เป็นตู้ที่วนมาให้เปิดนะ เป็นตู้ของแบบ ตัวละครนิยายนะครับ ก็จะมี หน้าตู้ก็จะมี อุกิทาเกะนะผม ปู่ยามาโมโตะ แล้วก็ชุนซุยนะครับ 3ตัวหน้าตู้นะครับ ก็ หลักๆเลยอ่ะผมกะจะ อยากได้ปู่นะ ผมอยากได้ปู่มาก เพราะว่าผมจะเอาปู่เนี่ยไปลง PVP นะ ไปเล่น PVP สำหรับตัวนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวละครในตู้กันนะครับ ว่ามีตัวอะไรกันบ้างนะ นี่นะผมตัวข้างตู้ก็ประมาณนี้ ขอบอกเลยว่าตัวข้างตู้เนี่ย ผมยังไม่มีสักตัวเดียวนะ ก็คือในตู้นี้เนี่ย ผมยังไม่มีเลยสักตัวเดียวนะครับ รวมทั้งข้างตู้หน้าตู้ยังไม่เคยมี นะครับ ก็ ไอตัวข้างตู้ก็ ถึงจะยังไม่มีก็ ไม่ต้องออกมานะ <laughs> ไม่ต้องออกมาหลักๆขอปูก่อน โอเค เดี๋ยวจะมาสุ่มกันนะครับ น่าจะเปิดสักถึง step 5นะถึง step 5พอ step 5มันจะการันตีนะครับ โอเค เดี๋ยวขอดู step ข้อมูล step 150 step 2 200นะครับ step 3 250 step 4 250 step 5 250นะครับ การันตี5ดาวด้วย โอเคก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนตู้ทั่วๆไป มา step แรกครับ ขอดวงดีๆนะ ไปเลย3ผีเสื้อ3ผีเสื้อ โอ้โห2ผีเสื้อ ไม่ปฏิเสธด้วย
アブエロが
อะไรเนี่ย ช่วยทำให้ฉันภาคภูมิใจตัวอะไรวะ
俺に誇りを持たせてくれ。
ชาโด แชทมาทำไมเนี่ย4ดาวครับ3ดาว โอ้โห อย่าเกลือนะ อย่าเกลือ ขอร้อง อยากได้ปู
僕は最後まで
ข้าจะสู้ตาม
自分の美学のままに戦うよ。
สุนทรียภาพของตัวเองตัวอะไรวะ โอ้โห4ดาว โอเคนะครับ step แรกเกลือไปนะ มา step 2กันต่อ200แล้ว3ผีเสื้อ อีกตัว โอ้โห2ผีเสื้อ ปฏิเสธ ไม่ปฏิเสธด้วย จงกูร้องไอตัวลิง โอ้ย นี่มันตู้เกลือนี่หว่า <laughs> ทำไมมันถึงเกลือขนาดนี้ ไม่มี5ดาวหลุดมาเลยเหรอ3ดาวรัวๆครับ โอ้โห3ดาวรัวๆนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผม ใช้ดวงไปหมดแล้วหรือเปล่านะเพราะว่าตอนผมเปิดไอ้ตู้เนี้ยไอ้ตู้ Party Time เนี่ย5ดาวออกรัวมากครับ เปิดไป5 step ถ้าจำไม่ผิดนะมีแค่ step 2ที่ผมไม่ได้5ดาว นอกนั้นได้5ดาวหมดโอ้โห ไม่รู้ว่าทิ้งดวงกับตู้ Party Time ไปแล้วหรือเปล่า ขอกดกลับไปก่อนครับแล้วก็มาเปิดใหม่ นะ ขอดวงดีๆหน่อยเถอะมา ปูยามาโมโตะ เกนริวไซชิเนคุนิมาดิเรียกชื่อเต็มไปเลย จงมา3ผีเสื้อ อุ้ยเกลือมากเลยอะ ปฏิเสธไม่ปฏิเสธด้วย
3分しか持たねえんだよ。
ก็เป็นฮีโร่ไงไม่ใช่ละ เกลือมากนะครับตู้นี้ เกลือจริงๆนี่คือความเค็ม กว่าจะเก็บลูกแก้ววิญญาณได้ โคตรจะนานครับ <laughs> ดูมันออกให้ผม เรียบร้อยครับ step ที่4เนี่ยต้องได้5ดาวแล้วนะ คือถ้าไม่ได้เนี่ยจะเกลือมากๆนะเพราะว่า step 5มันก็การันตีแล้วไง เพราะฉะนั้น step นี้เนี่ยเราต้องได้5ดาวสักตัวแล้วนะครับมา ขอร้อง5ดาว3ผีเสื้อ ปฏิเสธ ตัวอะไร
ただのげんこつじゃ済まさんぞ。
มันไม่จบแค่หมัดธรรมดาหรอกนะเฮ้ยปู่ปะปู่โอเคครับผม เย้ยามาโมโตะเกนริวไซชิเนคุนิได้ปู่มาแล้ว เอาว่ะ โอเคครับได้ปู่มาแล้ว
アランカルウンデシーム。
ตามที่ กะจะได้เลยครับตัวที่อยากได้ครับได้ปู่มาแล้ว โอเค
やれることをやるだけだ。
แค่ทำในสิ่งที่ทำได้เท่านั้นนะครับเพื่อนหน่วยพิทักษ์
護廷のためにできることはすべて。
อุ้ย2ตัว อูคิทาเกะอีกตัวโอ้โหครับ สุดยอด ถือว่าไม่เกลือแล้วนะตอนนี้ หน้าตู้3ตัว ออก2ตัวครับผม นี่ครับปูครับปู นี่อย่างเท่ เอาไปลง PVP นะครับตัวนี้ แล้วก็อุคิทาเกะครับ นี่เลย ก็หลักๆของคลิปเนี้ยผมอยากได้ปูนะ ส่วนอุคิทาเกะเนี่ยถือว่าเป็นโบนัสแล้วกันนะครับ ต่อไปขอชุนซุยได้ไหม ถ้าชุนซุยออกเนี่ย3ตัวหน้าตู้ครบเลยนะครับ มา step ที่5แล้วก็จะพอแล้วนะครับ มายังไงก็การันตี5ดาวครับขอชุนซุย ได้ไหม
カスの分際で
สถาน เอ้ย ไม่ใช่มั้ง
まとわりつくんじゃねえ。
เสียง โอ้โห ยามี่ครับ <laughs> ข้างตู้ครับ ไม่เป็นไร โอ้โห
はじけ。
คือฟังเสียงมันก็ไม่ใช่นะเมื่อกี้ โอ้ ถ้าได้ชุนซุยมาอีกตัวนะ
貴様では私に片膝すらつかせることはできん。
อย่างเจ้าทำให้ข้าคุกเข่าลงข้างเดียวอย่างไม่ได้เลย เมียคุยะ
はじけ。
ตรงนั้นไม่ใช่แล้ว
神の名にかけ、
ในนามของพระเจ้าเรามาสู้กันอย่างเท่าเทียมต่างกันเถอะ
フェアな戦いをしようじゃねえか。
น่าจะหมดแล้วนะครับ หมดไหม หมดครับ โอเค ได้ยามี่มานะ ก็ถามว่าเกลือไหม ผมถือว่าไม่เกลือนะ เพราะว่าหน้าตู้3ตัวเนี่ย คือตัวหลักๆอ่ะ ผมกะจะให้มันได้ปู่นะครับ คือคลิปเนี้ยผมกะจะเอาปู่อยู่แล้ว แล้วปู่ก็ออกนะครับ ส่วนอุกิทาเกะเนี่ย ผมถือว่าเป็นโบนัสแล้วกันนะครับ ส่วนในเจ้าชุนซุยเนี่ยไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวผมขอเก็บลูกแก้ววิญญาณไว้เปิดตู้อื่นดีกว่านะครับ3ตัวหน้าตู้ออก2ตัวเลยอ่ะ ถือว่าไม่เกลือไม่เกลือนะคลิปนี้ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ